ว้าวุ่นเลยทีนี้
เป็นไงวันนี้รู้สึกคล่องมือแล้วแล้วใช่ไหมคะ เอ้ยประสบการณ์ออกหน่วยวันแรกนะคะของคุณนกค่ะ โอ้ย
ว้าวุ่นเลยทีนี้
ใฝ่ฝันจะเป็น ช่างมืออาชีพนะคะอือหือจริงจังมากแต่จริงจังนะคะคุณนกนะคะบินจากเกาหลีมาเรียนที่เมืองไทยเลยนะคะดูนั่นน่ะเกาหลีเกาหลีค่ะไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหเกาหลีเกาใจค่ะโอเคค่ะ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
อันนี้น้องเมย์นะคะน้องเมย์โอ้ประสบการณ์ออกหน่วยครั้งแรกวันนี้กี่หัวแล้วคะลูก โอ้เขามีงานประจำนะคะคนนี้ออกเวรหกโมงเช้ามาเพื่อจะมาตัดผมนะคะ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
เจอกันแปดโมง มาแต่เช้าเลยโอ้โหวันนี้คล่องไม้คล่องมือมากค่ะ เมื่อวานเพิ่งฝึกวันแรกนะคะ โอ้ดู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  เสะไถเข้าไปค่ะโอ้โห
ว้าวุ่นเลย
โอ้ยตาย เอาเร็วเอาเอาเอาแหกดีๆหน่อยเร็ว
ถ่ายไกลๆได้ไหมคะได้ตัวเล็ก
อ่ะอ่ะโอ้ตายแล้ว โอ้ย เออ อันนี้ครูเก่งนะคะครูเก่งนะคะ